โอ้ย
เหลืออีกกิโลถึง เลย
100 กว่าโลถึงเลยตอนนี้เราอยู่ ด่านซ้ายนะครับอีก28 กิโลถึงด่านซ้ายแล้วก็อีกประมาณ30 กิโลจะถึงภูเรือนะครับ
งั้นเราก็
แวะพักรถหน่อย
แวะ ร้านก๋วยเตี๋ยวขาห้อย
ห้อยขาโถ ต้องลองมากินห้อยขาดูนะครับ
เมาไงแล้วมากินไอ้โต๊ะข้างๆเอามีดฟันขาห้อยเลยเฮีย
นะมาตามมาดู เขาจะเด็ดแค่ไหน
มีน้ำตกด้วย น้ำตกหมู ก๋วยเตี๋ยวคนละจานดีกว่า ก็อีก100 กว่าโลก็เอ้ยสวยว่ะ เอ้ยสะพานสวย ต้นอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้คืออะไรหรอ
เอาไอเนี่ยมาม่า เนื้อตุ๋นเหรอ จ้ะ
เข้ามาในร้านแล้วนะครับโอ้ ร้านที่นั่งเยอะนะครับวิวดีมาก ลมเย็นสบายมากนะครับตอนนี้ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เดี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวราคาหลักสิบนะครับแต่วิว หลักล้านนะครับ เพื่อนๆลองมาดูนะครับถ้าใครผ่านมาที่มาเที่ยวภูเรือนะครับตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอยู่ที่ก่อนที่จะถึงอำเภอเชียงคานใช่ไหมครับ อำเภอเชียงคานประมาณ อำเภอด่านซ้ายไม่ใช่เชียงคานอำเภอด่านซ้าย ประมาณ20 กว่าโลนะฮะก่อนที่จะถึงด่านซ้ายนะครับ แล้วก็ห่างจากภูเรือประมาณ36 กิโลนะถ้าใครไปเที่ยวภูเรือลองแวะทานที่นี่ดูนะครับ ไปดูกันว่าของเขาอร่อยขนาดไหนนะครับ ค้าขายนะ ร้านนี้แนะนำเลย
แนะนำเส้นมาม่า
เส้นเหนียวนุ่มมาก
เนื้อตุ๋นลูกชิ้น
เนี่ยของผมนี่เลย เล็กแห้ง เส้นเหนียวนุ่มมาก ขอบอก
อืม บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศดีครับก๋วยเตี๋ยวหลักสิบวิวหลักล้าน ต้องมาที่นี่ เดี๋ยวครับ
2,400
เดี๋ยวสามชามเนี่ยนะ นี่ไปดูได้ไปเล่
โอ้โหเด็ดจริง
ขออนุญาตนะครับ
ใครผ่านมาแนะนำเลยนะตรงนี้ อร่อยจริง
ฝากร้านได้เลยค่ะฝากร้านได้เลย
ชื่อร้านอะไรเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านน้ำพุงค่ะอยู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
ก๋วยเตี๋ยวขาห้อย ด่านซ้าย
ค่ะด่านซ้าย
เดี๋ยวมีวันที่สองมีงาน
มีงานผีตาโขนค่ะที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปงานกันด้วย
อ๋อ
หวังว่าขากลับ ว่าจะได้แวะ
อีกสักรอบ
อีกสักรอบ
รอค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงในเมืองเลยแล้ว แล้วก็เข้ามาในร้าน
มาถึงเมืองเลยแล้ว
อะไรนะชื่อร้าน
วิวเมือง
VIEW MUANG นะครับ เนี่ยเห็นข้างล่างเห็นเมืองเลย
พิกัดอยู่ที่ภูบ่องบิดนะครับ VIEW MUANG CAFE นะ เป็นร้านของ
เดี๋ยวตอน
พี่ ชายพี่สาวนะครับที่อยู่
ร้านพี่ออพี่ต๋อง
ครับผมที่อยู่จังหวัดเลยนะครับ
นะครับ
ให้ดูนะครับวิวสวยมากนะครับ ตอนนี้ อากาศประมาณ 5:30 นะครับวันนี้อากาศดี
ยังเลยเพิ่ง5
ไม่มีแดด
โมงไม่เหรอ
5:30 แล้ว
อ้าวนาฬิกากูเดินช้า
ตอนนี้เดี๋ยว
5 โมงครึ่งอากาศดีมาก
รอเย็นกว่านี้อีกนิดนึงไฟจะโอ้โห
นี่วันนี้ถือว่าดีแต่ปกติถ้าวันแดดออก
นี่เจ้าของร้านเจ้าของร้าน
อ๋อสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แวะมาเที่ยวที่เมืองเลยนะครับ
จะกด Google Map เข้ามา
นะ ได้ครับกด Google Map มา
หาง่ายเลยมาถูกเป๊ะเลย
พิมพ์ VIEW MUANGเลยนะครับ VIEW MUANGเลยคาเฟ่นะครับก็เดี๋ยวเขาจะพามาถึงนี่เลยนะครับพอถึงหน้าบ้านก็ขับรถเข้ามาเลยนะครับตรงนี้จะมีทั้งอาหารมีกาแฟมีเครื่องดื่ม ให้ทานกันนะครับถ้าใครสนใจถ้าใครติดตามนะครับตามเรามานะครับเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามีอะไรกินบ้างนะ
พรุ่ งนี้เราก็จะมีการอบรมช่างผม นะครับช่างผมเมืองเลยนะครับ
พรุ่งนี้มีอบรมใช่ไหมครับ
ก็
เราจะ
พรุ่งนี้จะอบรมเรื่องการเทคนิคการซอยผมเทคนิคการทำ สีบรยัต ที่เราเพิ่งได้ไปเรียนมาแล้วก็จะเอามาเผื่อ แผ่พี่น้องช่างทำผม จะได้เก็บความรู้กัน
ครับ
เดี๋ยวช่วงเย็นพี่อ้อเขาจัดอาหารไว้ให้เราจะมาดูกันอีกทีว่า มีเมนูอะไรที่น่ากิน
เดี๋ยวมาดูกันว่าวิวเมืองเลยมีอะไรเด็ดนะครับ
ใช่แต่ช่วงมื้อบ่ายที่แนะนำกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั้น
เดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> ก็คือแนะนำอีกที อร่อยจริงแต่
ว่าไง
อย่าเพิ่งกินที่นั่นใส่ห่อมา เพราะกินที่นั่นแล้วลงเขามาแม่งผะอืดผะอมคุกคิกคุกคิกกูไม่น่ากินเลย
ไก่ไก่กับไก่กับก๋วยไก่ย่างป้ากับก๋วยเตี๋ยวตีกันกระจาย
แต่ของเขาอร่อยให้ซื้อใส่ถุงกลับบ้าน
เออโอเค อร่อยจริงแต่ว่าถ้าใครยังไม่หิวก็อย่าเพิ่งกินนะครับลงมาจากตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมา <laughs> ขากลับค่อยกินเนาะ
โอ้โหโยนโค้งไม่รู้กี่โค้งเลยกู
นี้ ถ้ามันแบบ สว่างจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการคือนั้น ปรับก่อนปรับแล้วค่อยทำไฮไลท์
เราจะแบ่งอยู่ๆตัดให้มันทุยไม่ได้เพราะว่าปลายมันยังไม่ซอฟนะครับเราจะต้องมาแบ่ง7ช่อก่อน ใช่ใช้ช่อที่ตัดแล้วทับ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 กัน แค่นั้นเอง